ได้กี่ลูก มีกี่ลูก เป็นไร ตีนเป็นไรให้ดูย่าดูดิ เล็บเจ็บ
ไม่
ไม่เอาไม่ตัด
แม่
อืม
จ๋า
อืม โอเค ไก่ปูสิไหนปูอ่ะ
ปูจาน
ปู หัวผักขมิ้น ฮัลโหลไก่ ฮัลโหลไก่เอกเอก ฮัลโหลไก่เอกเอก
เออ
ไปไหนอีกสองลูก
แม่ ตอน
หนูไปไหนอีกสองลูก
ดู
เอ้ามันก็มีตั้งหลายลูก
ไหน ไหน
นี่
อีก
เจ็บไหมให้ย่าตัดให้ไหม
ไม่โอ๊ะ
เจ็บไหม ให้ย่าตัดให้ไหม ให้ย่าตัดเล็บให้ไหม
ไม่ ไม่ยากนะ จ้า
จ๋า
จ้าเลย
ระวังตกนะลูกระวังตกนะ
จ้า
ตกหัวแตกเลยเด้